เอาละครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมก็มาอยู่ในเกม Bloodhunt นะครับผมวันนี้ ก็นะฮะพักเบรกสักแป๊บหนึ่งนะฮะสักแป๊บหนึ่งนะฮะมาใน Bloodhunt มั่งนะครับผมก็มาลองเล่น Bloodhunt กันดูนะครับผมก็ได้มาเล่นได้สักพักนะผมเฮ้ยมันก็สนุกนี่นะมันเป็นเกมฟรีจาก Steam นะครับผม ก็ได้มาเล่นแบบสักพักหนึ่งแล้วครับผมมันอยู่นะผมก็ ว่ามันอยู่นะเกมเนี้ยลองโหลดมาเล่นกันได้นะครับผมมันดี Bloodhunt นะครับผมตอนนี้ก็ ผมจะกดห้องก่อนเนาะ โอเคหาห้องก่อนตอนนี้ผมมาลงโซโล่นะครับผม แล้วก็ส่วนในเนี่ย Bloodhunt เนี่ยมันก็สามารถแต่งตัวเลือกตัวละครได้นะแล้วก็สามารถแต่งตัว ใส่ชุดได้อยู่ไหนวะนี่ไงนี่ครับมีชุดให้ใส่ด้วยครับเยอะแยะเลยนี่แต่ผมจะถอดเสื้อนะครับผมแล้วก็ มีท่าเต้นอะไรหลายๆอย่างด้วยนี่นะฮะประมาณนี้แล้วก็ สามารถแต่งหน้าอะไรผิวต่างๆผมทรงผมได้หมดเลยนะครับผู้ชม นี่นะฮะ สามารถแต่งได้หมดเลยฮะสีผมหนวดเขาอะไรพวกนี้สามารถได้หมดเลย ตอนนี้ก็เดี๋ยวแต่ส่วนผมจะแต่งเป็นอย่างนี้นะผมแต่งตัวแบบดำคือลือเลยนะ <laughs> ผมแต่งเป็นดำคือลือนะครับผู้ชมโอเค รอครับตอนนี้ผมกด รอหาห้องอยู่นะฮะตอนนี้ก็มีคนเริ่มลงมากันเยอะแล้วนะโอ้โหชุดเขาเท่จังวะ ดวงตา อย่างเอาผมเจอคนโหดแน่เลยเนี่ยดูดิโอ้โหเซตเติมดิ โอ้โห ดูชุดคนนี้ดิ แต่มันไม่เนียนไงผู้ชม ชุดเนี้ยมันไม่เนียนไง มันเห็นง่ายอะนะ มันเป็นคุณเป็นแวมไพร์คุณแต่งชุดหรูหราเงี้ยโอ้โห เห็นง่ายเกิน แต่ผมนี่คือลือ <laughs> ชุดไม่ได้เท่เลยนะชุดคือลือเลยอะชุดเนี้ย เฮ้ยนี่ไงครับผู้ชมเริ่มละโอเค ยูเริ่มแล้วเว้ย มาแล้วมาแล้ว ผมต้องเจอคนโหดแน่เลยวะวันนี้ เฮ้ย โอเคมาแล้วนะผู้ชม ผมก็จะตอนนี้ก็คือเลือกสถานที่เราจะลงนะผมลองลงตรงนี้ดู นี่โอ้ยมีคนวะ ไม่มันนี่มันลงยังไงวะน่ะผมกดไม่ลงวะ ผมลงท้ายเมืองได้ป่ะเนี่ย ตรงเนี้ยโอ้ยมีคนวะ เฮ้ยไปไหนดีวะ โอ้ยอุ้ย ข้างหน้าผม3คนนะฮะนี่ ซ้ายมือผมมีคนหนึ่งโอเคตอนนี้ต่อไปก็เลือกตัวละครนะฮะผมจะเล่นตัวนี้แล้วกัน ดำคือหลือผมเนี่ย เล่นเนียนหน่อยก็แบบ เนียนไม่เนียนไม่รู้นะแต่ว่าแต่งดำมาก่อนอะ <laughs> โอ้ย ที่ไวว่ะโอเครอนะตอนนี้ ผมได้กดโซโล่มาเกมนี้มันเล่นเป็นทีมได้นะผมท่านผู้ชมเล่นเป็นทีมได้นะฮะสูงสุดได้แค่3คนนะครับผมทีมละ3คนนะครับเกมเนี้ย โอเคมาแล้วว่ะอู้ หู ข้างหน้าผมจะไม่ไปนะเพราะว่าร้านปืนผมจะไม่เข้านะเพราะว่ามันมีคนลงตรงนั้นเต็มเลยผมจะยังไม่เสี่ยงนะ อันดับแรกผมก็ต้องหาของก่อน เดี๋ยวผม ได้ค้อนมาแล้วหนึ่ง เฮ้ยข้างหน้าผมมีคน เฮ้ย ชิบหายละข้างบนหัวผมมีคนหนึ่ง อย่ามาก่อน ข้างหน้าผมมีคนข้างหน้าเห็นไหมทุกคนนั่นน่ะวิ่งอยู่คนหนึ่ง โอเคครับตอนนี้เขาอยู่ข้างหน้านู่นเขาพุ่งไปข้างหน้าแล้ว อุ้ยข้างหน้ามีการปะทะกันเกิดขึ้น อุ้ยทำไมตัวผม เป็นขาววะ โอเคเขาบวกกันนะฮะโอ้โหโอ้โหโอ้โหเขาเดือดโคตร โอ้โห อันนี้เราก็สามารถกินเลือดคนได้นะ กินเลือดชิวๆเลยละกัน ก็ กินเลือดคนในเกมมันจะได้ stat นะฮะมันจะบวก stat ขึ้นนะเนี่ยนะข้างล่างเนี่ยมันก็จะบวก stat ขึ้นนะผู้ชม เราก็จะมี stat ด้วยโอเคผมเจอคนข้างหน้า12 นาฬิกาผม คนอยู่ข้างหน้าผมนะฮะ เจ็บนะฮะ แตกนะฮะแตกนะผู้ชมเขาแตกแล้ว ต่อไปก็กินกด F ค้างนะกินเลือดเขานะ โอเคได้เกาะแล้วเว้ยใส่เกาะก่อนนะ แตกหนึ่งแตกหนึ่ง ครับเดี๋ยวก็ อุ้ย ทำไมตัวผมเป็นสีอย่างนี้วะผมแต่งดำคือหรือนี่หว่า เอ้า ทำไมผมแต่งดำคือหรือทำไมเป็นสีอย่างนี้วะทำไมผิวมันขาวเฉยขึ้นเฉยเลยวะ งงเลย เราต้อง ตอนนี้มีผู้รอดชีวิตเหลือ 29 คนนะครับผม ตอนนี้ผมอยู่นอกวงด้วย ผมต้องรีบเข้าวงก่อน อารมณ์เหมือน SCUM เลยว่ะ <laughs> เล่นเหมือน SCUM ได้ปะเนี่ย <laughs> สร้างบ้านก่อนละกัน เฮ้ย แล้วก็กินเลือดนะฮะ เวลากินเลือดคนอย่างเงี้ย อย่าไปกินให้คนอื่นเห็นนะ อย่าไปกิน เฮ้ย เสียงอะไรวะ อ๋อ ปุ่ม อย่าไปกินให้คนอื่นเห็นนะ ไม่งั้นเรา มันจะบอกจุดแดง จุดไอ้แดงๆเหมือนเมื่อกี้ที่ผมเห็นอะเนี่ย สามารถกด X ดูคนได้ว่าคนเนี้ยมีพลัง เนี่ยสีม่วงผมก็กินได้ เฮ้ย ไปไหนก่อน นี่ครับ มันจะเพิ่ม stat นะฮะ สีม่วงเนี่ยนะ กด X ดูนะฮะ โอเค เรียบร้อย แล้วก็เพิ่มเลือดเราด้วยนะฮะ ได้เลือดด้วย ได้เวลากินปุ๊บเราได้เลือดด้วย โอเค คนนี้มีคนหนึ่ง ถ้าแบบนี้คือไม่มีนะฮะ คือคนเปล่า กินได้เพิ่มแค่เลือดนะฮะ แต่ไม่ได้ stack นะ โอเค เดี๋ยวผมอยู่นอกวงนะฮะ แอบก่อน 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 ว้าย กลัว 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 เฮ้ย อันไหนวะเนี่ย แล้วก็เกมนี้กระโดดลงน้ำไม่ได้นะ ลงน้ำคือตายนะผู้ชม โอ้โห เราตำรวจเราทหาร ผมจะลอง stealth เข้าไปดูดิ จะได้ไหม ก็คือตรงเนี้ยคือจะมีของดีนะผู้ชม เราอย่าให้ทหารรู้จับหรือจับเราได้เด็ดขาดเลย คือตรงเนี้ยคือของดีนะผู้ชม เราต้องค่อยๆย่อง ย่อง ย่องนะฮะ ย่อง ย่อง อย่าเห็นนะ ย่อง ย่อง ย่องอีก ย่องอีก ไอเป็นพวกรถเกาะรถตำรวจนะฮะ เป็นเกาะ รีบๆเก็บแล้วรีบหนี โอเคเนาะ ว้าว เฮ้ย ข้างหน้ามีการบวกกันขึ้น ไปแล้วจ้า ขึ้นตึกก่อนนะ มาขึ้นตึกได้ด้วย เฮ้ย โอ้โห โอ้โห เฮ้ย ใจเย็น ใจเย็น บวกกันเกิน เฮ้ย เฮ้ย sniper ว่ะ ไหนวะน่ะ เฮ้ย ข้างนี้นี่ ข้างหน้าผม ข้างหน้าผม มีคนตัวหนึ่ง เห็นไหมผู้ชม เห็นไหม เห็นไหม นั่น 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 sniper sniper ยิงเปิดเลย แล้วก็แตกหนึ่งนะผู้ชม แตกหนึ่ง แตกหนึ่ง เอ้า ไอ้เหี้ยหายไปไหนวะ เฮ้ย นี่ไง นี่ไง ไปไหนอะพ่อหนุ่มทำ เฮ้ย มันเกิดแล้วว่ะ มันวิ่งแอบมาตรงนี้นะผู้ชม ตาย ไม่รอดหรอกครับ ไม่รอดหรอกครับ เกือบแล้วนะผู้ชมเกือบไม่ดีแล้วนะผมบอกเลยเฮ้ยเราได้ AK ทองนะฮะผู้ชม เก็บก่อนละกัน มีชุดเกราะให้ด้วย แล้วก็ถุงเลือดนะฮะเก็บไว้ก่อน sniper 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 ผมจะไม่เก็บดีไหมเนี่ย เก็บหรือไม่เก็บเก็บหรือไม่เก็บ sniper โอเคผมเก็บ sniper มาเล่นแล้วกัน โอเคตอนนี้วงบีบมาแล้วนะผู้ชมวงบีบมาแล้วนะ เราต้องใจเย็นนะฮะเราต้องเล่นใจเย็นนะ ตอนนี้ผมมีคนสามารถกด X ดูได้นะครับว่าเขามีพลังไปคนเนี้ย มนุษย์เนี่ยมันจะมีพลังไอ้นี่ไงมีด้วย โอเค ผมกินเลยละกัน ออกไปตรงนี้เลี้ยวซ้ายก็มีนะฮะมีคนหนึ่งนะฮะ ข้างหน้ามีการบวกกันเกิดขึ้นไปกันนะ เหลือ12คนนะฮะตอนนี้ในเซิร์ฟ อันตรายว่ะขึ้นตึกตรงนี้ ไม่อยากขึ้นมาเลย อุ้ย อุ้ยบวกกันเกินว่ะ sniper จะเป็นประมาณนี้นะผมเวลาซูมเข้าไป เฮ้ยนั่นไงเจอแล้วผู้ชม เฮ้ยเดี๋ยวนิ่งนิ่งนิ่งฮัลโหลนิ่งนิ่งดิยิงไม่ได้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โดนหนึ่ง โดนสอง โดนเฮ้ยไม่โดน มันไม่นิ่งอ่ะผู้ชม น่าจะโดนหัวนะโดนหัวเขาเยอะ ตอนนี้เขาเจ็บแล้วนะเขาถอยไปใส่เกราะแล้วนะตอนนี้โอเค เราแอบก่อนแล้วกัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยข้างล่างผมมาข้างล่างผมมา ข้างล่างผมมาตัวหนึ่งนะฮะเมื่อกี้เห็นแวบๆ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ล้มหนึ่งนะครับผู้ชม แดกเลยละกัน ใส่กอก่อนใส่กอก่อนผู้ชม รีบๆใส่กอก่อนเดี๋ยวมีคนยิงมา เอ๊ะ อันนี้มันคืออะไรเอ๊ะอันไหนวะนี่คืออะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ <laughs> แดกก่อนละกันแดกก่อนละกัน ตอนนี้เหลือ9คนนะฮะผมคิวไป3คนแล้วนะฮะ ต้องเล่นใจเย็นๆนะผู้ชม ผมอยากเล่นกับทีมมากเลยว่ะเล่นเป็นทีมน่าจะมันนะผมว่าเกมเนี้ย แต่จริงๆก็เล่นกับจริงๆก็มาเล่นกับเพื่อนแหละแต่ว่าเพื่อนผมตอนนี้มันยังไม่ออนนะผู้ชม <laughs> ก็มาเล่นโซโล่ก่อนละกัน เฮ้ยเราลงข้างล่างก่อนกลัวกลัวกลัวลูกก็กลัวโอเคเมทิวผมกินก่อนละกัน พยายามต้องกด M พยายามดูวงนะฮะมันจะโอ้โหวงอย่างนี้ เราไม่ถูกเลยว่ะจะไปทางไหนเนี่ย เดี๋ยว8วินะฮะวงจะบีบ เลยผมต้องดูวงนะฮะโอเค2วิ ดูวงดิ อุ้ยโอ้วงเป็นใจว่ะบีบมาทางผมว่ะ เราก็ต้องแอบเราใจเย็นนะฮะผู้ชมเราไม่ต้องรีบร้อนนะไปบวกมั่วๆแตกเกมเนี้ยผมบอกเลยว่าเปิดก่อนบางทีก็ไม่ได้เปรียบนะเอาจริงๆอะ เปิดก่อนบางทีมันมี skill อะไรมันหนีเราไปปุ๊บมันสวนเราทีเดียวเราแตกก็มีนะเฮ้ย เฮ้ย 12 นาฬิกาผมมีคนบวกกันบนหัวนะบนตึก กลัวกลัวแอบกดแล้วกัน ว้ายอยู่ไหนกันวะเหลือ3คนแล้วนะผู้ชมตอนนี้ไงดีวะ เฮ้ย อะไรวะนะ เขาบวกกันแถวไหนวะ วงมันยัง ยาวอยู่เลยอะรอวงมันรออีกวงนะโอเค วงบีบไปละโอ้โห วงบีบไปทางนู้น ไปละกูไปละจ้า ครับเราต้องรีบเข้าวงนะผู้ชม โอเคครับวงบีบแล้ว อย่างน้อยอ่ะผู้ชมเราเข้าวงก่อนได้เปรียบ โอ้โห เชี่ยวงบีบขนาดอย่างนี้เลยเหรอ อยู่ตรงนี้ก่อนแล้วกัน โอเคครับอยู่น่าจะอยู่ในวงอยู่แหละ น่าอยู่ในวงอยู่ เดี๋ยวต้องมีคนมานะฮะเดี๋ยวต้องมีคนมาเข้าวงแล้วค่อยยิงเอาไม่รู้จะยิงเขาได้หรือเปล่า <laughs> ผมก่อนอื่นผมก็ต้องวาง ไว้แท็บ โอเคผมวางไว้ตรงนี้แล้วกัน โอเคผมวางไว้ตรงนี้นะ แล้วผมก็จะวางข้างล่างอีกลูกหนึ่ง โอเควางตรงนี้อีกลูกหนึ่ง โอเครอนะฮะท่านผู้ชมตอนนี้เหลือ2คนฮะเอ้ยเหลือเรากับมันหรือเปล่าวะน่ะ แล้วแต่ตอนนี้เรายังไม่เห็นศัตรูเรานะ ตอนนั้นมีกล่องทองเฮ้ย เฮ้ย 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 รู้ได้ไงวะ เชี่ยแม่งลอยมาเลยวะ โอ้ยเชี่ยเอ้ยเฮ้ยมันโดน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 ตำรวจยิงเย้ยดีสองเปล่าวะ โอเคดีสองนะผู้ชมอุ้ยมันอยู่ข้างบนว่ะ เกือบดีละก็คิวไป3คนนะผู้ชมก็ assist 1นะฮะ โอ้ พี่มันอยู่นะมันอยู่นะพูดถึงอ่ะ เกือบดีเกือบดีที่2ว่ะ ก็นะผู้ชมถ้าเล่นเป็นทีมผมว่ามันนะจริงๆอ่ะ เล่นเป็นทีมนะมันเลยโอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็โอเคครับไว้เจอกัน part หน้าครับผม โอเคครับ